บันทึกวิดีโอนะครับ
มาทางหลังนี่เห็นแต่หัวล้านมันนี่ครับ
โอ้โห
ให้
โอ้บอกค่ะ
หม้อข้าว เตาเดียวกัน
เอาหัว ตอนนี้เหลือแต่หัวปลาค่ะ
คุณนายกินอะไรอ่ะ
เออหัวปลาค่ะ
เหลือแต่ก้าง คุณนายกินหมดแล้ว ย่ายัง โอ้อาเพนต้น
จะ
ตาบดี
ไทยนั่นเขาเลือกไทยข้างบนเขาเด้อ
สดๆนะคะ
เอ๊ะอะไรอ่ะกุ้ง
กุ้งค่ะ
กุ้ง
ตอนนี้กำลัง
เออ
ตอนใหม่ๆนะรีบๆกินนะแต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้กำลังกินแบบฝืด
กำลังพะงาบพะงาบอยู่นี่ปลานี่
แม็กกี้ อ้ำว่าไอ้แม็กกี้มาเยี่ยมตลอดเลยว่ะ มาเยี่ยมตั้งแต่กลางวันแล้ว ไอ้ตื้อไอ้ตื้อ
ๆเออ
ไอ้ตื้อก็ก้มซดอย่างเดียว
อ่ะมังกร ว่าไงมังกร
อันนี้พี่พงษ์ครับเห็นหัวอย่าไปนับอายุนะครับพี่พงษ์
ไอ
ใครอ่ะโอ้แม่งสนิท
เอา เนี่ยแค่เดี๋ยวเราอยากออกกล้องด้วยนะ
พี่แทนครับพี่แทนกินอะไร
ดูตาดิตานั่งสิโอ้โหได้บรรยากาศในตาเนี่ยตา
พี่แทนกินอะไรอ่ะ กุ้งครับไม่ได้ไปทะเลเหมือน
ลงมา ดูตาได้บรรยากาศมากเลย
อานางก็กุ้งครับกุ้งกับพี่แทนครับ
กุ้งกุ้ง
ตะเคียนนั่งอ้าซ่าเลยครับ
ดูตาเคนนั่งหน่อยนะคะดูตาเคนหน่อยนะคะ
ตะเคียน
ลูกเคยไหมนั่งสิเหรอ
ตะเคียนเนี่ยพ่ออิ่มแล้วตะเคียนพ่ออิ่มแล้ว
เอาที่ไหนคือเอิ้นได้
อย่าอ้วนกินน้อยกินมากก็อ้วนเหมือนเดิมนะครับ น้องตาล
เรายกมือใส่ยังใส่เคนไว้นั่นน่ะ
ฮัลโหลน้องตาล หรือใครวะ
กล้องกล้องมาพี่
ใครวะ
เงยหน้าหน่อย
โอ้น้องตาล
กล้องมาไม่กันกล้อง
เงยเงยคนสวย
น้องตาล นึกว่าไผ่มาซุ่มกินอยู่นี่
เอาผู้อยากเข้าแหวน
นึกว่าไผ่มาซุ่มกิน
เราอยากเข้าแหวน
แหวนอะไรอ่ะ โอ้หลวงปู่
โอ้คนละเว้ย
ไม่ใช่สู้ตายนะทำ
เขาพรรษาหลวงปู่ให้แหวนอันอมอันแหวนอันนึง
ฟังนี่ก็ตอนแรกจะชอบแหวน
นะครับโอ้อีนี่ดูแล้วอีนี่
มังกรไปไหน
อันนี้ปู่จำครับปู่จำสู้เหมือนเดิมครับสู้เหมือนเดิมหมู่บ้านนี่บ่แล้วจะพาไปกินยังบ่ใส่ตะเกียบ <laughs> ปู่ชายแล้วก็ปู่น้องครับ ปู่น้องกินอะไรอ่ะ
เอาของ
ปู่น้องได้ยังกิน
เขา
เมนูเอาอยู่ในปิ่นโตอยู่
30 คน
เมนูอยู่ในปิ่นโตเหมือนเดิมนะครับ
แกงเห็ดแกงเห็ด
แกงเห็ดนะครับแกงเห็ด
แกงเห็ด
พ่อผู้ใหญ่เคี้ยวเอื้องแล้วนะครับพ่อผู้ใหญ่
ไม่จำของไว้นะ
พ่อผู้ใหญ่ ปวด
ไปจำจะพาไปคันทางเท้าอีกที่คุณ
พ่อผู้ใหญ่ปวดหัวหลายทั้งสูบน้ำทั้งหว่านปุ๋ย อาวุธครับ <laughs> ทั้งเสียดาย
สูบน้ำที่มือแล้วเพื่อนมาซอยน้ำมันซอยเนี่ย
<laughs> ทั้งเสียดายค่าน้ำมัน ทั้งเสียดายค่าปุ๋ย
ไปบ้านไปสูบน้ำทั้งเรียนนี้ฝนมานะ
เสริมหนาผู้ใหญ่บ้าน
สูบน้ำบอกวันปุ๋ย
สูบออกจากเขาค่ะ